เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ผู้เขียนนี้ที่เป็นสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาต้องการสัมภาษณ์ถึงข้อมูลที่มีกระแสข่าวว่าผู้ชื่อวราวุธ ศิลปอาชาสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะย้ายไปร่วมงานการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งเป็นความเชื่อมต่อกับความเชื่อมต่อของคนสุพรรณบุรีผูกพันกับชาติไทยพัฒนามาก ทำให้เกิดความสนใจในวงการเลือกตั้งนี้ผู้เขียนนี้ก็มีความคิดเห็นเพียงแค่ข้อมูลเหล่านี้ และไม่ได้มีการตรวจสอบหรือยืนยันข้อมูลใดๆทั้งหมด ทำให้เกิดความสนใจในวงการเลือกตั้งนี้ที่นี่ผู้เอ ขียนนี้จะแก้ไขความคิดเห็นและความเชื่อมต่อของคนสุพรรณบุรีผูกพันกับชาติไทยพัฒนามากที่ผ่านมาคนสุพรรณบุรีก็ผูกพันกับพรรคชาติไทยพัฒนามากกว่าผู้เขียนนี้ที่เป็นผู้อนุรักษ์นิยมไม่อยากให้ไปซึ่งในตอนที่วราวุธรับช่วงต่อดูแลพรรคชาติไทยพัฒนาจากนายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกผู้เป็นบิดาเคยระบุว่าจะรักษามรดกของพ่อบรรหารไว้ซึ่งตนอยากให้ทบทวนคำพูดดังกล่าวให้ดีและให้ลึกซึ้งและตอนวันเกิดของตนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาวราวุธมาอวยพรวันเกิดตนได้บอกบนเวทีตอนหนึ่งว่าชาติไทยพัฒนาเป็นมรดกของคนสุพรรณบุรีไม่ใช่มรดกของศิลปอาชาตระกูลศิลปอาชาเป็นเพียงผู้ดูแลมรดกให้กับคนสุพรรณบุรีเท่านั้นที่ผ่านมาคนสุพรรณบุรีก็ผูกพันกับพรรคชาติไทยพัฒนามาก ผู้เขียนนี้ก็มีความคิดเห็นเพียงแค่ข้อมูลเหล่านี้และไม่ได้มีการตรวจสอบหรือยืนยันข้อมูลใดๆทั้งหมด ทำให้เกิดความสนใจในวงการเลือกตั้งนี้ผู้เขียนนี้จะแก้ไขความคิดเห็นและความเชื่อมต่อของคนสุพรรณบุรีผูกพันกับชาติไทยพัฒนามากที่ผ่านมาคนสุพรรณบุรีก็ผูกพันกับพรรคชาติไทยพัฒนามากกว่าผู้เขียนนี้